ก็สิมาใส่ เห็ดลงไปเลยเนาะ เห็ด หลายเติบได้เห็ดนี่ค่ะ ซอยตอนแบบพอดีแซ่บแบบมื้อมีเวลาแหละจังเห็นออกคลิปนะบางทีก็
ออกเพื่อนตั้งแต่7 โมง
แม่นออกเฮือนแต่7 โมง
7โมงปลาย 7 โมง 30
แม่นออกไปแต่7โมง30จน8โมงแลงเนาะ8โมงปลายเลยเพื่อมาฮอด บ่มีมีดบ่
นี่
เรามีมีดอันเดียวเนาะ มีแต่ตามอันนี้เลย เอาว่าสากกันใหญ่กันเนาะ
<laughs> พอดีแล้วอยู่
สากใหญ่กว่าโขกเนาะ
เนาะ
ส่วนปกตินะสิมีโขกอันใหญ่กว่านี้เลยแต่ว่าเอาตัวน้อยเนาะเพราะว่าเอามาตำบักเผ็ด
ตัวนี้ก็ได้อยู่มันก็ ตามได้อยู่
ตำโอเคเอาบ่อน
มันเกี่ยวบ่
โดยพี่น้องเนาะกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อมาพบพ้อกับน้องราตรีและก็อ้ายเก่งคือเก่าเนาะมื้อนี้
อยู่สบายดีเด้
โดยเพิ่นมาแต่เวียกเนาะพี่น้องก็เลยมาเฮ็ดกินเนาะสิมาเฮ็ดกินนำกันพี่น้องสิมาขัวหมูมื้อนี้
อ นี่
แบบฝนตกรินพาดตั้งแต่ตอนแบบเว้นๆนะพี่น้องจนค่ำตอนนี้ก็อาจจะได้ยินเนาะฝนตกมาจากใบไผ่ ก็เลยมาเฮ็ดอยู่ในเพราะว่าอยู่นอกมันบ่อยากสะอาดฝนตกแล้วก็แบบน้ำอิหยังเนาะ ก็เลยว่ามาเฮ็ดอยู่ในเลย อันนี้สิเป็นเห็ดอัน ถ้าเพิ่นเอิ้นเห็ดหยังแหละเนาะเห็ดขาว <laughs> แล้วก็มีบักถั่วเนาะ เอาสิขัวหมู ให้เพิ่นตำมะเขือกับกระเทียมเอาตำเอาเนาะเราบ่ได้ซอยเพราะว่าซอยน่ะมันบ่อยากเผ็ดปานใด อันนี้สิเป็นหมู เราก็ซื้อ เพราะว่าน้ำกินเราก็บ่มีแล้วเนาะก็เลยไปซื้อหมูมาคั่ว100,000พี่น้องได้น้อยเดียวหลายบ่แต่ว่า
อืม
ก็น้อยไปเนาะ แต่เก่านะเพิ่นขายโลละ80นึงเนาะ75 อันนี้ 200เนาะพี่น้อง200น้อยเดียว
ไม่หลาย หมูหมูมันแพง ราคาขึ้น
ส่ำนี้เลยแบบแนวกินหั้นนะแพงเงินแบบได้ หลายก็ได้แนวกินน้อยเนาะ อาหารการกินแพง
แนวเขาหาบ่ได้นี่
แม่น
ก็แพง
แนวหาบ่ได้ถ้าสิมาซอยก่อนบัดนี้ ล้างมาเลยเด้อ พอแล้วกันเนาะ หลายคนบ่ เฮาสิใส่ผักอยู่ได้
พอแล้วจ้ะ
<laughs> ใส่ผักกับเห็ดดิ นี่ ซี้นหมูจักสดบ่สดดอกเนาะเพราะว่าเฮาไปตอนแลงเลยแข่งฝนมาได้เปียกเบิด
อืม
ตอนนี้กับผมยังบ่ได้แห้งเลยละผม เพราะว่า ไปค่ำแน่
ไปแต่จังโมง
ไปประมาณ5 โมงปลายแล้ว5 โมง
อืม
เพื่อมาพอดี6 โมง
แข่งคนเนาะ
แม่น เฮาสิมาหั่นเป็นตอนก่อนเนาะ
เริ่ม
ฝนตกเนาะช่วงนี้ก็หนาฝนเลยฝนตกทุกมื้อเลย ว่านี่ก็ตกเลยเนาะ
ตกคู่มือ หากบ่ทอมือนี่มือนี้ตกแฮงกว่า
แห้งเลย ใครได้เพิ่นมีเสือกันฝนไปเฮ็ดเวียกเลย เพราะว่าอยู่ในเฮือนนี่แหละเนาะซื้อไว้ได้โดนเลย
โอ้
บ่อย กินก็กินข้าวกับหยังซั่นตอนเที่ยง
อย่างนี้นะ
นี่
กินกับตำบักหุ่งกับปิ้งหมู
อยู่โรงงานเพิ่นก็ธรรมดาหั้นแหละเนาะพี่น้องคืออาหาร
กินคือเฮานั่นแหละแกงหน่อหมอกหน่อไม้ตำบักหุ่งนี่แหละ
แม่น คือเฮาเฮ็ดนี่แหละเนาะเพิ่นก็ อาหารการกินแพงเนาะ
อืม
ก็ เฮ็ดกินไปธรรมชาติคือเฮานี่แหละ เพิ่นก็
แบบเดียวกับอยู่เฮือนนี่แหละมันก็หมุนไป
แม่น
แต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์ หากบ่วิดแกงหน่อไม้อันได้มีคือเก่า
แม่นเพิ่นถามเนาะพี่น้องว่าโอ้อยู่ฝั่งลาวมักกินแกงหน่อไม้แท้ๆเนาะว่า เป็นอาหารหลักเนาะ
แม่นอยู่ไสก็มี
อยู่บ้านนอกแฮ่งคัก
เห็นแต่บ่อนเห็นเวียกเห็นงานเขาก็แกงตลอดคุทิศเลย
แม่น ผู้เป็นกระเพาะ <laughs> แบบเป็นกระเพาะยังกินหั้นนะแบบเพราะว่าเราแบบเลือกบ่ได้เนาะ
มันเคยกินมาแต่น้อยแล้ว
แม่น เราบ่กินผัดเห็นหมูเห็ดแล้วก็อยาก ก็เป็นอยู่กินดุหลายก็ร้อนท้องแหละ นี่ซอยแล้วแหละ เราก็ ซอยบ่ได้หลายปานใดดอก
หลายเลยตอนนี้ก็
หลายบ่
แม่
เอาสิมีส่ำนี้ก็ได้ หลายเติมเนาะ เราสิไปคั่วใส่กับเห็ดแล้วก็หมักถั่วอยู่เด้
มาสิซอยผักอะ
ซอยบ่
ซอย เอาบ่
บ่เอาบ่ว่าก็ได้เอาไว้นั่นนี่หน่อยหนึ่งมีแนวใส่เพราะว่าเราอันนั้นกับเห็ดเด้
อืม
มีได้ฝึกสาม อันนี้ก็เห็ดเนาะ เอาอีกก็ได้ ซอยเลย
มีหยัง
เพิ่นสิซอยมักถั่วเนาะ
มันเป็นที่คิดเขา
ตำมักเผ็ดให้เรียบร้อยแล้วมักเผ็ดกับกระเทียม เราใส่บ่ได้หลายเนาะใส่น้อยหนึ่งเพราะว่า ย้านเผ็ด สิมาคั่วก่อน อันนี้เราคั่วใส่หม้ออิหยังเกาะเพิ่นเอิ้น
หม้อไฟฟ้า
หม้อไฟฟ้าเนาะ <laughs> เพราะว่าปกติก็บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดเลยพี่น้องมีแต่เฮ็ดอยู่นอก อันนี้เราก็แบบจำเป็นฝนตกอีหยังบ่สะอาดก็เลยมาเฮ็ดอยู่ใน นี่ไป โดนแล้วเนาะบ่แม่นเดี๋ยวนี้แหละอันนี้ก็ แต่ว่าใช้ได้อยู่
เบิ่งสายมันเลยนำย่านนำถึง
เงียบกริบเป็นอะไรเนาะ เฮ็ดบ่อยากเป็นปานใดเด้อพี่น้องใส่หม้ออันนี้แป้งบ่คักๆเนาะ เราบ่เคยบ่ได้ค่อยได้ใส่โดนๆใส่
ย่านไฟและดุนๆใช่
แม่น ส่วนหลายไผมักสดเนาะหม้ออันนี้ เราสิใส่น้ำมันลงไปหน่อยหนึ่ง คือบ่แห้งปานใดเนาะน้ำมัน
หลายแล้วบ่แม่นนะ
ถ้าน้ำมันนั่นก่อนเนาะน้ำมันร้อนก่อน ซอยบ่สั่นปานใดก็ได้ <laughs> จะซอยสั่นบ่ น้ำมันเดือดแล้วเราสิมาใส่กระเทียมกับหมักอันเขาตำไว้เนาะกระเทียมกับหมักเผ็ด มันก็สวดสวดลงไปเลย หอมหอมเนาะ เราสิเอาหมูลงไปเนาะบัดนี้ ว่า เอาขั่วอันตะไคร้นี่น้อยหนึ่งให้หอมกับบักเผ็ดเนาะ หลายเติบ หอมดี กินอันนี้ข้าวดังเนาะ เอากับขั่วให้หมูฮดๆเนาะหมูสุกก่อนจั่งสิเอาเห็ดหรือว่าหมักถั่วลง ใส่แบบเราปนกับน้ำมันนี่ใส่หน่อยก็คือสิเผ็ดแหละ
เตรียมสมัครเลย
เราต้อง
ผักเทียม
ปรุงก่อนเนาะจั่งใส่ อันนี้สิเป็นซอสหอย จักยามใดเนาะซอสหอยนี่กะโดนแล้วจนลืมข้าวแบบช่วงยามมีเวียกมีหยังจั่งได้ซื้อมา แบบเราเฮ็ดแนวกินหลายอย่าง สิเป็นน้ำปลาเนาะอันนี้ ใส่หลายก็เค็มเนาะ บ่เค็มดอกมีเห็ดเด้ น้ำตาลก็ใส่ จะเป็นผงชูรสแป้งนัว ใส่ได้วะ
บ่หลายก็ได้
บ่ได้ ทางนี้บ่ได้ก็ได้วะ ใส่หน่อยนึงเนาะเติมไปก่อน ย่านมันแบบ <laughs> มันบ่แซ่บเนาะพี่น้องใส่น้อยแล้วก็ แต่ว่าอันตรายเลยใส่หลายแล้ว ก็สีสันน่ากินเนาะ หิวเลยบ่
ยัง
ยังอยู่บ่
<laughs>
หนังจะโดนแล้วยังบ่หิว
เจ็บซบไปเลยบ่อยากเข้าปานใด
แม่นเนาะ เป็นกับซบตัวเองเนาะคือสิหิว
โอ้
คือสิหิวข้าวแห้งแล้วเบิ่งข้าว แล้วก็ขัวหมูฮดอีกเลยเนาะ หอมหอมพี่น้องผัดหมูขัวหมู สีสันเนาะบ่เผ็ดปานใด เราก็สิมาใส่ เห็ดลงไปเลยเนาะ เห็ด หลายเติบได้เห็ดนี่ค่ะ ใส่ผักเยอะๆ <laughs> ยังหมักถั่วเนาะ ซอยตอนแบบพอดีแซ่บ เอากับปลาไว้โดนๆหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเห็ดนี่บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดกิน อัดไว้ก่อนเนาะ ว่ามันฟดก่อน ที่ตัวอายคนก่อนเนาะบัดนี้ เบิ่ง นี่นะ
ใกล้ใกล้แล้วบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว หมักถั่วมันอยากแข็งเนาะเลยปะไว้โดนๆเติบเนาะว่าที่ตัว บ่ได้ค่อยได้ใส่เลยเดี๋ยวนี้ครั้งแรกได้ใส่เห็ดนี่เห็ดหอมบอกว่าเนาะ ถุงละ 12,000 กีบ
ซื้อมามื้อนี้บ่
เอา แม่นอันนี้เฮาบ่ได้ปลูกเองได้ <laughs> ไปซื้อนำเพิ่นมาเนาะ น่ากินบ่พี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อ หอมๆเนาะ ขัวหมูใส่ผักรวมมื้อนี้ทั้งเห็ดทั้งอันหมักถั่วเนาะ หลายเติบ บัดนี้เฮาก็สิมา ตัก โอ้ลืมเอาบัวไว้บัดนี้ สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮาสิมาตักกินเลย เลือกเอาเห็ดก่อนเนาะมากินเห็ด พี่น้อง น่ากินบ่ พักไว้ก่อน แซ่บๆเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ไปกินข้าวแลงเด้อ
กินข้าว
ข้าวแลงตอนดึก
กินข้าวนำกันเนาะอาหารแบบ ขัวหมูมื้อนี้ มีแต่เมนูเดียวเนาะ ขัวหมูใส่เห็ดแล้วก็หมักถั่ว ลองชิมดูเป็นจังได จักว่าอันนั้นบ่จักเผ็ดบ่จัก
บ่ได้เผ็ดกินได้อยู่
มันเย็นเบื่อมันห่อนอยู่
แซ่บแล้ว แซ่บเลยหากินยากน้อยนึง
บอก
แม่
ยังมาอีกเลย
นั่น
อยู่ไกลบ่
ซุปบาทพี่น้อยกินยากเว้าก็ยากแล้วแต่นั่งเบิ่ง
เพิ่นยำซบเพิ่นเพิ่นกินข้าวแล้ว น้องลอตตี้ก็เคยคือการยำเนาะแต่ว่าผู้ว่าชาวไวเนาะเป็นน้ำฉี่คนเนาะ
ยำสองเทื่อซ้ำหม้อเดียว
ฝนตกเนาะพี่น้อง2-3มื้อเรียนเลย ไปเรียนเช้านี้เปียกบ่ บ่เลยเนาะ
บ่ ก็มันตกไป
เพราะว่าน้องลอตตี้ก็ว่าสิซื้อเสื้อกันฝนแล้วบัดนี้อยู่เฮือนมีแม่นเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นเลยว่าให้เอาตัวในเฮือนไปแล้วก็เลยบ่ได้ซื้อ <laughs> ทางนี้ไปตลาดยังแข่งฝนมาหั้นนะ เพราะว่า เฮาพาไปพามาบ่ได้ซื้อ
กินกับช้าๆหน่อยกินยากแซ่บ
ขอกินไปแล้ว
สงสัย น้องตีกินแซ่บเยอะยำจบคุณเจ้าเลย
ธรรมดาเลย
แซ่บเด้ ยำแล้วมันก็บ่ได้เป็นหยังดอกนะมันก็คนมันก็เคยยำอยู่แล้ว
อืม
นะแต่ว่า ถ้าไปกินเผ็ดมันละพิษ ไปอยู่โรงงานเป็นแกงหน่อไม้
ปากตูนเลย กินเลย
แกงหน่อไม้พอดีแบบเป็นซุปหอยเลยแบบนี้
อืม
มันละไข่แบบนี้กินแกงหน่อไม้มันเผ็ด
มันต้องเก่งดอกหยำเลย มันจะมาเจ็บ
มันเจ็บ
มันคือน้องหอยมันเศร้าไว้ <laughs> ใครเด็กประเภทเป็นไงเนาะถ้าเป็นยังแสบ เอฟซีเหมือนกัน
คน คน
ถามหาพี่น้องก็อยากเห็นว่าไปไสคือบ่เห็นแบบถ่ายคลิปลงก็ถามหาว่า
อืม
ทางเพิ่นไอ้เก่งไปไสเด้มาเนาะ ได้เวียกพี่น้องบ่ได้ค่อยได้อันออกคลิปนำกันเนาะ
แม่บ่ช่วยได้อยู่
แบบมือมีเวลาแหละจึงเห็นออกคลิปนะบางทีก็
ออกเพื่อนตั้งแต่7 โมง
แม่นออกเฮือนแต่7 โมง
7โมงปลาย 7 โมง 30
แม่นออกไปแต่7:30จน8 โมงแลงเนาะ8 โมงปลายเลยเพิ่นมาฮอดนะ8 โมงกลางคืนเนาะ2 ทุ่ม แบบยืนทั้งยืนทั้งนั่งเฮ็ดเวียกกันเนาะ เพื่อที่ได้เห็น มือใดแบบ เวียกหลายนี่ก็บ่ได้ถ่ายเนาะบางทีก็ แบบโดนๆจังได้เห็น
ตามคนสู้เนาะเจ็บกินข้าว แต่มาแม่งเลย มากินน้ำรองน้ำเพชร 10 บาท
ซื้อยาทาหายเลย กินข้าวแล้วยังทา มันจังอัน
ก็บ่เคยเป็นจักเทื่อ
ยันมันยาม มันอยู่ในนี้เลยเนาะ
ย่ำ แม่ พอดีมันถึกแขวมันก็เลยบ่เซา
นั่นนั่งเห็นมันกินแสบร้ายกินจนหยามเขียวหยามซบตัวเอง
ย่ำสองเทื่อพู้นบ่อนเดียวเลย ว่าก็เยอะ
อืม
เยอะๆที่ซบไปนำเอาก็ได้
หมูเนี่ยพอดีกินเนาะไม่ได้หยาบ ไปก็ไปเรียกทุกมื้อพี่น้องไม่ได้เห็น มันเป็นทริปนี้พักมื้อเดียวบ่
ปีนี้ผักแต่วันอาทิตย์
แม่นทริปซิมานี่แหละพักแต่มื้อวันอาทิตย์มื้อเดียวเนาะ บ่ได้ค่อยได้เห็นเลย เพราะว่า
มีแต่ช่วงพุ่นละเข้าพรรษาพุ่นละมันพัก
มันบ่ได้พักให้เนาะ
ประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อ เพราะว่ามันถึงวันเสาร์วันอาทิตย์
อืม
ก็เลยพักเลย
บ่เผ็ดบ่แม่นซองหน่อยหนึงบ่ ใส่เผ็ดหลายมันบ่แซ่บเนาะ ว่า
ทางนครทางนี้เราแสบ
กินให้อิ่มไหมคอยกิน อืม
บ่ได้เห็นเดินเห็นแล้ว เห็น กินข้าวกันยากนะ
มันก็หอมเนาะเห็ดเนาะ บ่เคยใส่ฮักก็ใส่
เห็ดหอมมาซื้อนะ
แม่น ก็หลายเลยตรงหนึ่งหลายเติบ แกงหน่อไม้ก็ได้ ข้าวก็ยังหลายหลาย ไม่บอก
ว่าแบบ
มาเห็ดกินนอนกินข้าวเนาะมันนี่ หัวหมู มาเห็ดอยู่ในฝนก็ตกตอนนี้ก็ยังฝนรินอยู่เนาะ มื้ออื่นเช้านี่ให้สิแห้งหมดจ้ะ ไปเวียอะไรเงี้ย ฝนตกแนมบ่เห็นหนทาง
ฝน75%แขวงสะหวันนะเขต
เพราะว่ามันตกแห้งเนาะช่วงนี้หน้าฝนแหละ มันแห้งตก
ตกลิ้นตั้งแต่ แม่น3 โมง
ตกทุกมื้อเลยพี่น้องแบบเฮ็ดหยังก็บ่ค่อยสะดวกเนาะช่วงฝน
แลงแล้ว
อ้าวพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ กินข้าวอิ่มแล้ว <laughs> กินให้อิ่มได้ยังอยู่ มีแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนพี่น้องวันนี้เนาะวันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่งกินข้าวนั่นแหละพี่น้องเฮ็ดได้กินใส่หม้อไฟฟ้ามื้อนี้เนาะ
เนาะ แม่น
แม่ FC เพิ่นก็ถามหาว่าบ่เก่งไปไสเด้บ่เห็นเนาะ <laughs> อยากอันแบบส่วนหลายก็สิไปถ่ายข้างนอกแน่แล้วก็ถ่ายอยู่เรือนเนาะเพราะว่าเฮาก็ บ่ได้ค่อยได้อยู่นำกันดอกพี่น้องยามเว้นก็มีแต่ไปเวียกเนาะ
แม่น เห็นก็เห็นแต่ยามกินข้าวนี่แหละที่เห็นกัน
แม่นเพราะว่ามาช่วงยามแลงบางทีก็ ส่วนน้อยสิมาหาโมงเนาะ
แม่น
ช่วงนี้ก็เพิ่นบ่ได้หยุดให้
เท่าเฮาเมื่อยเฮาจังลาลางเทื่อ
แม่นเพราะว่าช่วง
บางเทื่อก็เป็นหยุดให้จังลา
มีแต่บางทีก็หยุดให้มื้อนึงเนาะวันอาทิตย์บ่มีเวลาเฮ็ดหยังเลย
แม่น
<laughs> พี่น้องมีแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องมีแต่ว่ามีเวลาก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะโดย คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อที่รับชมคลิปน้องราตรีตั้งแต่ต้นจนจบและก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะโดยคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี